ชื่อร้านอะไรอ่านไม่ออก
นี่คือร้านที่เรามากินครับ ชื่อร้านว่า อ่านไม่ออกครับ
<laughs>
ร้านนี้เขาทำหมึกเป็นหลักนะ เขาจะมีเมนูหมึกเยอะ
เออ ก็อร่อยดีเนาะ
อร่อย
หมดไป4คนเมื่อกี้นี้หมดไป 61,000 วอน
11,000 วอน
<laughs> ดังละ
เสียงดังซะด้วย มาดูกัน
ทำไม่เป็นอีกนี่กินสดใช่ไหมอ่ะ อันนี้เครื่องเคียงปะ น่าจะเป็นเครื่องเคียงปะ ไม่มีลิ้นชัก
โอ้ไหนไหนดูดิ
เอาช้อนนี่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 
มีทุกอย่างหรือยังโอ้ยที่นี่เป็นอย่างนี้แหละ
ทิชชู่ด้วย อืม
เดี๋ยวแม่จะเอา
อาโด
โอเค
อืม
คำถามแรกมาแล้วกินหมดไหม
อืม
ว้าว
อันนี้เราสั่งเหรอตกลงอ่ะ อ๋อสั่งหนึ่งไง
โอ้หนึ่งก็ใหญ่นะพี่อัง
หูใหญ่ว่ะจอย
ถ่ายรูปก่อนนะ
หนูลองอันนี้ก่อนสิลูกแพนเค้กเนี่ยแพนเค้กคือ
แม่ถ่ายไอเตอร์ถ่ายรูปไม่เตอร์หน่อย หรอหรอ
ว้าว น้องเต้ยขยับน้องนั่นไปหน่อย
นี่เตอร์เครื่องมือตัด
ฮะ
นี่เอาเครื่องมือตัดเอาลูก กินหมดไหมเนี่ย
ก็ตัดไปเลย
ตัดเลย มันใหญ่ไงจอยพูดถึงว่า
อ่ะคุณโตหันมาถ่ายแม่กับ เดี๋ยวก่อนกิน
หมึกอะไรไม่รู้
เอาถ่ายเดี๋ยวตั้งอย่างนี้ก่อน
อร่อย ไม่ไป
ยังไม่ได้กดเลยมันกดไม่ได้
เหมือนใส่พริกเผาบ้านเราอะเนาะ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ไหม
เออมันแตกออกมาเลยอะ
มันคือแพนเค้ก
มีผักมีอะไร
กินรีวิวหน่อยดิ
มันมีชื่อด้วยนะแต่จำไม่ได้
อืม มันคือแพนเค้กอะไรก็ไม่รู้
รสชาติจะมันๆเค็มๆมันคล้ายๆกุ้ยช่ายทอดอ่ะ
เป็นไง
มันจะมีผักแล้วก็มีพวกหมึกกุ้งหอย
หมูเกาหลี
แล้วก็จืดๆนิดนึง
อ่าปิ่นโต
กินกับข้าวสวย เป็นไง กินได้เลย อันนี้ปลาหมึกชายใหญ่